สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ วันนี้สายแซบจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะสำหรับครม.ได้มีการอนุมัติวงเงินกว่า หกพัน ล้านบาท ในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นกรณีการจ่าย หนึ่ง เดือนถึง เจ็ด วันทรัพย์สินเสียหายนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน น้ำท่วม สามสิบ วันถึง หกสิบ วัน ก็จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อครัวเรือน แล้วก็ในส่วนของน้ำท่วมหกสิบ วันขึ้นไปก็จะได้รับเงินเยียวยาอยู่ที่ เก้าพัน บาท ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนจ่ายเงินเมื่อไหร่ ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะได้รับทุกคนทุกครัวเรือนหรือไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ แจ้งข่าวดีข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงิน โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว รอจ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีการโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร ส่วนการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับผลกระทบ เจอกันในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าทางรัฐบาลจะทยอยโอนเงินจ่ายตรงให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศสำหรับใครที่รอคอยติดตามการจ่ายเงินของพี่น้องเกษตรกรชาวนาในโครงการประกันรายได้แล้วก็เงินเยียวยาน้ำท่วมสำหรับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมที่ได้รับเงินเยียวยาชดเชยตั้งแต่ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาท ประมาณเดือนมกราคมจะเริ่มทยอยโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ส่วนเรื่องแรกที่เราจะมาตามก็คือเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาก่อนค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนามีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงงวดที่ สิบสอง ออกมาแล้ว สี่ชนิดข้าวที่ได้รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกปทุมธานี แล้วก็ข้าวเปลือกเจ้า ในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างคาดว่าธกสจะเริ่มดำเนินการจ่ายเงินงวดที่ สิบสอง สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมกรณีของเกษตรกรที่ได้รับเงินชดเชยนะคะ สูงสุด สามสิบ ไร่ต่อครัวเรือนข้าว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ พืชไร่พืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้น และก้อนอื่น สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ซึ่งปัจจุบันให้ความช่วยเหลือไปแล้ว สามสิบ จังหวัด แล้วก็มีการสำรวจเพิ่มคาดว่าประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในส่วนของเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ที่ครม.มีการอนุมัติเพิ่มเติมก็คือ กรณีน้ำท่วม หนึ่งถึงเจ็ด วัน หรือว่าน้ำท่วม เจ็ดถึงสามสิบ วัน ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท น้ำท่วม สามสิบถึงหกสิบ วัน ครัวเรือนละบาทนะคะ
เจ็ดพัน
คุณผู้ชม แล้วก็น้ำท่วมเกิน หกสิบ วันขึ้นไป ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท ส่วนเงื่อนไขในการจ่ายเงินค่ะ ก็คือต้องเป็นประชาชนนะคะ หรือว่าเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของอุทกภัย ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีที่ประสบภัยหลายครั้งนะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในการจ่ายเงินช่วยเหลือแบบพร้อมเพย์ทุกบัญชีธนาคาร แต่ว่าต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วย กรณีที่จังหวัดที่จะได้รับนะคะ ก็จะมีกทม แล้วก็ หกสิบหก จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เป็นพื้นที่ประกาศสาธารณภัยกรณีฉุกเฉิน ภาคเหนือ สิบห้า จังหวัด ภาคอีสาน สิบห้า จังหวัด ภาคกลาง สิบแปด จังหวัด ภาคตะวันออก แปด จังหวัด แล้วก็ภาคใต้ สิบ จังหวัด ส่วนหลักฐานที่นำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ หรือว่าบางคนได้ยื่นเอกสารไปแล้วในการสำรวจของการลงพื้นที่ของหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน สัญญาเช่า หนังสือรับรองการเช่า และก็กรณีอื่นๆนะคะ ต้องมีผู้บริหารท้องถิ่นเซ็นรับรอง สองในสาม ให้การรับรองด้วยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ คาดว่าจะดำเนินการจ่ายเงินในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลยนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ